แนะนำตัวค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เพลงขวัญ สุกัญญา วงศ์ปัญญาดีค่ะ นางสาวไทยนนทบุรีปี 2567 ค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้รายงานตัววันแรกตื่นเต้นไหม
รายงานตัววันแรกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยค่ะ
เอออ่ะเตรียมตัวอย่างไรบ้างกับการชิงชัยปีนี้
ก็ค่อนข้างเตรียมตัวเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุด เรื่องช่างแต่งหน้า หรือว่าเรื่องช่างผมค่ะ
อืม
ทุกอย่างก็คือค่อนข้างเสร็จประมาณ 80% ค่ะ ใช
อ่ะปีนี้เราจะเอาอะไรมาชิงชัยมาแข่งกับเพื่อนๆในเวทีนางสาวไทยปีนี้ฮะ
่ ถ้าถามว่าหนูเตรียมอะไรนะคะ หนูเตรียมความเรียวค่ะ ความเรียวในที่นี้ก็คือเรียวทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวของหนูเอง หนูจะดึงศักยภาพที่หนูมีอยู่นะคะ แล้วก็มาชิงกับ นางสาวไทยทุกๆจังหวัดในปีนี้ และหนูก็จะพยายามนำมงกุฎมากับตัวหนูให้ได้ค่ะ
ได้เลยอ่ะมีการไลฟ์สดไหมในช่องทางของตัวเองในการเล่นกับแฟนคลับด้อมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ต้องติดตามเพลงขวัญนะคะ ก็คือจะไลฟ์สดในทุกๆเช้า จะพยายามไลฟ์สดแบบแต่งหน้าเองนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ค่ะ แบบช่วยแบบเป็นเมคอัพให้ตัวเองแล้วให้พี่ๆที่ติดตามเราได้เห็นเราด้วยอะไรแบบนี้ค่ะใช่
ได้เลยอ่ะเรียนเชิญคุณผู้ชมทางบ้านให้ติดตามการประกวดนะฮะแล้วก็ฝากเชิญเข้าด้อมนะคะไอจีของเราได้เลย
ค่ะ ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามเพลงขวัญนะคะ นางสาวไทยนนทบุรีนะคะ แล้วก็มาติดตามด้อมของเพลงขวัญด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดเข้าไป ติดตาม Facebook ของเพลงนะคะ เพลงขวัญ สุกัญญา วงศ์ปัญญาดีค่ะ IG เพลงขวัญ สุกัญญา วงศ์ปัญญาดีเหมือนกันค่ะ และก็หนูจะไลฟ์สดให้ดูทุกๆวันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย